สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกคนมาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะ กินข้าวยามแลงค่ะ
นี่
ลูกแก้วกินข้าวกับแม่เด้
นั่งใส่จานตัวนี้ไปทางพ้น
อ พาใส่ใจดี แล้วก็ลูกเกพันพาดมากินลูกหลาน
นั่งมองเก้าน่ะลูกหลานพ่อใหญ่ก็นั่งหลบมุมอยู่นี่แหละ
มีเมนูอะไร
พ่อใหญ่สิมากิน
อันนี้สิแกงเห็ดปวกนะคะทุกคนแกงเห็ดปวก
เห็นว่าแก้วปูกับหน่อไม้ พอดีกับแก้ว
อันนี้
ห่างเนาะ
น้ำพริกปูดำลูกน้ำพริก
ปู
มกบ
ปูนะคะไข่ปู
มกบ
อันนี้
มกเขียดเจี๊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 ยด <laughs> มามามา
อะไรเกียดกบ
มีพักมีตามเคยทุกคนมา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 กิน มาพบผู้ฮอผู้หาให้เขาว่าปากกำกะดำมามาพังล่ำทนดูเด้อจ้า มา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 มีพญาย่อยต้อยกับอีกนิดหนึ่ง <laughs> อันมาหาบ้านคุณย่ากันสิแบบนี้แหละทุกคน
ก็กุ้งกระดำ
กาดำกาดำกาดำกาขาว
มักม่วน จดจดจดกันเข้ามากิน
นี่เนาะพัก
แกงเห็ดปวกมีผัก
ครับ
เอา
มีจัดเข้าไป เติมก็แล้วพอ
เออพ่อเก็บอันนี้ขอบตาเนี่ย มันไม่ต้องดู เฮ้ย พ่อกินเขาอิ่มก่อนมาน้อแม่เลย
บรรยากาศสายฝนนะ
นี่ตั้งเฮียนตะขาวอีกตอนจัดฟันจัดฟันมาน่ะ เนี่ยปูมันก็ดีนะเป็นเฮ้ย นั่งอยู่นิ่งๆดิ
แล้ว ต้นโพ
ปลาป่น เป็นน้ำพริกปู
พี่กะปิ
อันนั้นจะเซฟให้
<laughs>
อันใดเนี่ยให้ปวกอยู่
เห็ดปวกไง
คน
เอ้ามันยังอยู่ต่อไปนี่ ตอนฝาเฮียนลูกหลาน ให้ปวก
มันดินนะ
เห็ดปวกตาบอ่ะปวกใหญ่อ่ะ
เมื่อไหร่อย่างที่นั่นเนาะ ขวกเลย แต่ว่าแล้วเขาไปตักลง
เป็นไงวะ
มันเลยมันบรมปาก
ขนาดตักลงเท่ยังขวกเลยเนาะ เฮ้ย ยาบาลัง เลยนะ เดี๋ยวโซ่ผัก
ตอนแรกไปเสริมผักเลยยืดออกเลย
เห็นมกเครียดแล้วคืออยากมกปลาซิวอ่ะ
ที่มกเขียนจะกินมกปลาซิว เดี๋ยวมกปลาซิวมันจะใส่แบบ
มันก็ชื่อมันมีแล้ว
มกแก่กินมกแก่มัน
มานึ่งกะคักใส่น้ำพริกกะคัก บ่ายเข้ากะคัก มาตรงนั้น
สู้มี ขว้าง น้องสู้เสียว
หากินยากนะ มกปลาซิวน้ำอันนอง ถ้วยนองอันนั้นบ้านเฮาอ่ะ มาโอ
เห็นวันปลาขาวหน่อยมาหมกว่านี่บ้านเนี้ยคว้างกันเป็นบ่
้
นะครับ
ปลาขาวหน่อยมาเป็นหมู่บ่
ครับ มันต่างเซลเลยเหรอผมคว้าง
ไปว่านที่ไหน
ผมมาอยู่สะพานครับ
สะพานบุญอ่ะ
ครับ
เอ้า ที่ยังว่ามันคือมาจากพุ่น
โอ้ปลานั่นผมได้ปลากระพงอยู่คว้างครับ
เมื่อ
ครับ ปลากระพง
เอาปลาขาวไปว่านอยู่คว้าง
ครับปลาขาววันอยู่คว้าง
ไปตอนไหน
บอกปลาขาววันเมื่อวานครับ
เออ
โอ้วันอยู่หันครับ วันอยู่หัน
ที่ยังเห็นมาจากพุ่นอยู่
เจ้าเวลาเขาปล่อยเขื่อนลงมา น้ำมันสั่งบุ๊กบุ๊กแล้วเป็นพูนพูว่าทุกน้ำป่ามันจะแตกพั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 ก ปลาขาว
เห็นแล้วผมมาบอก
เออ มันออกมาแล้วมันสิโทกับอันน้ำเค็ม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจมันลำเข้มไรมันขึ้น
แตกพลัก
อยู่มองมันปากน้ำอยู่ครับ
ไปซอยพุ่นมั้ง
อืม
อย่างนี้มันบอกอยู่
เวลาเขาเปิดลัดเอาตรงนี้ก็ได้
บอก แม็ก นะมังแม็ก แม็กว่าบ้านนี้ปากกันคว้างปลาขาว ปากน้ำเนี่ยมันมีหินมีอย่างนะ มีเหล็กมีอย่างครับประมาณ
มันก็นำคือเขาทำความไปห้าวครับ เอาเชือกผูกแขนลงเวลาหันนำมาลงกับลงน้ำเสีย เพราะว่ามันขึ้นมาเลยมันมีเชือกเชือกผูกบันได ผูกกับห้าวเล็ก เป็นคันเป็นคันแล้วย้อนลงถึงที่ดินไว้
วันบ้านอยู่หันน้ำมันสิมาแยกมาเบียบ้านอยู่สามแยก บ้านหมองน้ำที่แยกมาครับมันมีปลาขาว โอ้ ไม่ได้เห็ดขาดโทษ สบายเลย
ผมมาแล้ว
กินยาก กิน
เป็นเพราะ
อืม อืม
แล้วก็ <laughs> อึ๊บเลย
ขา อดีตอันนี้เสีย เดี๋ยวมัน อันนี้ก็ว่าพอดี
ฝนก็ลงเม็ดแล้วปอกเป๊กปอกเป๊กแล้วทุกคนเอ๋ย
พอทิ้งบัวแล้ว
เย็นยังบ่ทันเปียกหรอก
มันเปียกน้ำจวดเมื่อวานก็เปียกเลย เนี่ยหาที่บัวทั้งนั้น
คือ
มันใช้อันปีไง
อันนี้เจียวเคยดูก่อน
แล้วมันแข็ง
เคยคือกุ้งน้อยเขาเรียกเคย
ต้องไปกินนั่น
เมื่อแรงอาการได้อีกดึกๆตอน ตี 3ตี 4เกลียดมาที่ห้องเนาะ
ตอนนกมันหา
ยั่ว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  ปีตะเก้ายังไม่ได้ยินกบ ปีนี้ยังไม่ได้มีกบออก
ไปตะเวนบ่ไข่ได้มันแข็ง
เขาบอกนะมันหลายเทื่อไปเบิ่งมันบ่มี
เพราะคนที่แก้มมันคว่ำกันอยู่แล้วมั้ง
ทางขาวผู้รูปราบเลย
ว่าเห็นหูมันห้องอ่ะมัน ไปใกล้มันโดดนี่จะไป
ปัดเฮาซ่องมันก็กลายเป็นขาวอยู่ห่างปัดงับเข้าไปก็เต้นดองเต้นดอง สิเบิ่งกับมื้อแลง
อ๋อ
วันเล็กวันนั้น ว่ามันออกแล้ว เลาะมันใส่แขวกับว่าตีแขว
ก
บอกถึงีหุ่นยาว
กินไปให้
คนเลย
เดี๋ยวค่อยกิน
ก่อน
ไม่ได้มันก็กินบ่เบิดมันก็ง่ายพอ เล่นน้ำนี่มันเป็น
บ่เอาผมมัน
ตกมันมกเกียนให้มัน
เนี่ยเดี๋ยวมันเป็นไง
ยุง ยุงซุ่ม เทศผ้านี่มันจะกินบนนั้น ประเทศจันทร์กันแล้วเนาะ เบางามเพิ่นนะขนาดเอาอันนั้นให้ก็ยังบ่กิน หาลูกหลานได้บ้านฝนตกแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็จะลาลูกลาหลานให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการการเงินการทองให้ร่ำให้รวยนะคะสวยวันสวยคืน
เวลาบ่ได้แล้วฝนสิไล่แล้วนี่ฝนมาไล่ก้นมันยาแล้ว ยา
FC ทุกท่านค่ะ
ไปแล้วลูกหลานเอ้ยเออ ยุงกระซุ่ม
เอากล้องมา
อือ
เจอกับคุณย่าคลิปหน้าคลิปต่อไปจ้าลูกหลานทุกคู่ทุกคนอยู่ดีมีแหงเด้อบ๊ายบายค่ะ
เขาอยู่แล้ว